เธอเรียนอยู่ <laughs> เข้าไปหัวกอ่ะใช่ปเพราะว่าปกติมันจะมีแซกโซโลโ่ไงเรานี่มันเข้าไปอ oh. แล้วในอันนี้เขาจะมีกองสง่งให้ก่อนจะเข้าไง Oh อยากเปลี่ยนอะไรก็แล้วมันฟังแบบมันเฉยๆทั้งเพลงมากเลยอะเหมือนว่าอยากแบบมันไม่พีคใช่ไหมเออมันแบบไม่มีแบบจุดพีคอะแต่เราด้วยความที่ดนตรีมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะไปเล่นอะไรเยอะมันก็ไม่ได้แต่ว่าตอนจบอะโปจเเวนตรงมันแง่แล้วดนตรีก็จะหยุดแล้วก็เอ็มพอไว้แง